บทที่ 9 อับอายขายขี้หน้า สุหวานหวานมองหญิงสาวตรงหน้าริมฝีปากกระตุกยิ้มอย่างเย็นชาออกมาในทันทีนี่มันฮวงอีฮวน หลานสาวของฮวงชุนเจินยามปกติที่ฮวงอีฮวนไม่มีสิ่งใดทำสิ่งที่นางทำอยู่เสมอคือการรังแกสุหวานหวาน ซึ่งน่ารำคาญพอๆกับฮวงชุนเจินน้าสาวของนางเลย สุหวานหวานถอนหายใจทำหน้ามือคว่ำปากพร้อมเอามือข้างหนึ่งปิดจมูกและยกมืออีกข้างปัดปัดไปมาตรงหน้าเชิงรังเกียจ เจ้ากำลังทำอะไร ฮวงอีฮวนใคร่สงสัย ข้าเหม็นน่าเหม็นมากเจ้ากินอะไรเข้าไปบ้างเนี่ยเหม็นอย่างกับของเน่าเสียทุกครั้งที่เจ้าเอ่ยปากมันทำให้ข้าตกใจทุกครั้งสุหวานหวานเอ่ยทำท่าทำทางอย่างกับจะเป็นลมเสียให้ได้ เมื่อฮวงอีฮวนได้ยินดังนั้นใบหน้าของนางก็ขมึงทึงขึ้นมาด้วยความโกรธจัดส่วนชาวบ้านบริเวณนั้นต่างพากันขำให้กับมุกตนร้ายของสุหวานหวาน พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์มาหัวเราะเยาะข้านะฮวงอีฮวนกรีดร้อง ในขณะเดียวกันหลี่ฉือโทก็ท้วงขึ้นมาเพราะจะต้องนำรถเกวียนเข้าเมืองให้ทันเวลา แม่นางฮวงเจ้าจะขึ้นมาหรือไม่หากเจ้าไม่ขึ้นข้าจะออกเกวียนแล้วนะฮวงอีฮวนจำต้องหยิบเหรียญทองแดงออกมา 2-3 เหรียญเพื่อนำมันมาจ่ายค่ารถ นางจ้องซูหวานหวานราวกับจะกินเลือดกินเนื้อข้าจะไป แต่เจ้าต้องไล่นางซูหวานหวานและแม่ของมันลงมาก่อนเพราะข้าจะไม่นั่งรวมกับพวกขอทานข้าไม่อยากลดฐานะของตัวเองหรอกนะ หลี่ชือโทที่ได้ยินคำดูถูกพลันนึกถึงยามตนเองเคยถูกผู้คนดูหมิ่นมาก่อน เขาจำความรู้สึกเหล่านั้นได้ฝังใจและเกลียดคนประเภทนี้เป็นที่สุดคนพวกนั้นไร้สิ้นซึ่งความเป็นมนุษย์เขาไม่อยากจะได้เงินจากคนความคิดโสมมเฉกเช่นนาง แม่นางห่วงข้ารู้ว่าเจ้ามีเงินในเมื่อเจ้ามีเงินถึงเพียงนั้นก็เชิญเจ้าเดินทางด้วยพาหนะที่สมฐานะเจ้าเถิด เกวียนของข้าทั้งเหม็นและสกปรกไม่คู่ควรกับเจ้าหรอกฮึมฮวงอีฮวนพ่นลมหายใจออกมาแรงๆนางกำลังรู้สึกว่าคนบังคับเกวียนกำลังไล่นางทางอ้อมทว่าด้วยความที่ค่ารถม้านั้นแพงกว่าเกวียนหลายเท่า นางจึงไม่คิดยอมเสียเงินมากขนาดนั้นหรอกแต่นางเพิ่งแซงทำตัวร่ำรวย ดังนั้นหากจะให้ ขึ้นเกวียนนี้ นางคงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ใด ทว่าหากจะให้ขึ้นรถม้าก็เกรงว่าเงินคงจะไม่พอ นางยังต้องเก็บเงินไว้ซื้อดอกไม้อีก ข้าจะทนนั่งไปกับเจ้าก็ได้หญิงสาวตอบอย่างไม่เต็มใจ ฮวงอีฮวนรีบปีนขึ้นเกวียนสุหวานหวานเห็นเช่นนั้นจึงหลับตาลงและพึมพำบางอย่าง พลันใดวัว ก็ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ด้วยเหตุนี้ฮวงอีฮวนที่เพิ่งขึ้นเกวียนมาจึงทรงตัวไม่อยู่และล้มลงในอ้อมแขนของชายผู้หนึ่งบนเกวียน ฮวงอีฮวนเบ้หน้าด้วยความรังเกียจยามได้กลิ่นเหงื่อโชยออกมาจากชายผู้นั้น นางรีบลุกขึ้นพลางปัดเนื้อปัดตัวอย่างขยะแขยงชี้มือไปยังชายคนนั้นและก่นด่า ไอ้ขอทาน เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงฉวยโอกาสแตะต้องตัวข้า หญิงสาวที่นั่งอยู่ด้านข้างได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ จึงยืนขึ้นเอ่ยแทรกขึ้นอย่างขัดเคือง ขอโทษนะแม่นางเจ้าล้มลงก็เพราะเสียการทรงตัวชายผู้นี้ช่วยประคองเจ้าเอาไว้ไม่ให้ล้มลงไป กองกับพื้นก็นับว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่เหตุใดเจ้าถึงกล่าววาจาไร้ยางอายอย่างนั้นกัน เขาไม่ควรช่วยเจ้าเอาไว้เลยสู้ปล่อยให้หน้าสวยๆเจ้าไถไปกับพื้นเสียยังดีกว่า เป็นความจริงที่ฮวงอีฮวนเองก็เถียงไม่ได้และเพราะไม่มีคนติดตามมาด้วย นางจึงทำได้เพียงส่งเสียงฮึดฮัดในลำคอปิดปากเงียบก่อนจะเริ่มมองหาที่นั่งฮวงอีฮวนสอดสายสายตามองหาที่ว่างแต่ไม่มีที่ว่างให้นางเว้นก็แต่ที่พื้นที่ว่างข้างสุหวานหวาน หญิงสาวจึงจำใจนั่งลงตรงที่ว่างนั้น กระนั้นสุหวานหวานกลับไม่ยินยอมให้นางหย่อนก้นลงมา นี่เจ้า นั่งดีๆได้หรือไม่ทำไมถึงไม่ให้ข้านั่งด้วยฮวงอีฮวนร้องแหลมแสบหู ใช่ เจ้ามีปัญหาใดงั้นหรือไม่แน่ข้าอาจจะวางไข่ไว้ก็ได้ สุหวานหวานตอบกลับอย่างเริงร่า ก่อนนำมือวางไว้ตรงที่ว่างหากแต่ฮวงอีฮวนหาได้สนใจไม่นางทิ้งตัวนั่งทับมือของสุหวานหวาน ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความบูดบึ้งสุหวานหวานจึงดึงมือของตนออกมาทำให้ฮวงอีฮวนเชิดหน้าขึ้นและยิ้มออกมาราวกับผู้ชนะ ถึงอย่างไรแม่นางฮวงก็นั่งลงอยู่ดีคนอย่างสุหวานหวานจะเปลืองแรงสู้กับคนเช่นนี้ไปทำไม ฮวงอีฮวนส่งยิ้มเย้ยหยันใส่สุหวานหวานอย่างสะใจ สะใจให้พอเถอะฮวงอีฮวน เกวียนเคลื่อนตัวอีกรอบไม่ถึงหนึ่งก้านธูปฮวงอีฮวนก็สะดุ้งตัวโยนและลุกขึ้นยืน พลางเอามือกุมบั้นท้ายเอาไว้โอยสุหวานหวานเลิกคิ้วลอบสังเกตคนอื่นปรากฏว่าทุกคนไม่ได้สนใจมองทางนี้ นางจึงใช้มือปัดหนามออกไปข้างๆและเหลือบมองก้นของอีกฝ่าย ก่อนพบว่ากระโปรงบริเวณก้นของอีฮวงปรากฏจุดแดงๆสองจุดซึมออกมา ก็บอกแล้วว่าจงสะใจเสียให้พอ สุหวานหวานค่อนข้างพอใจกับสิ่งที่ได้เห็นส่วนฮวงอีฮวนก็ตัดสินใจเดินไปนั่งข้างๆแม่เจิ้นแทน แม่เจิ้นจึงขยับให้นางนั่งอย่างใจกว้างนั่งลงเถิดเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าพวกเรารังแกเจ้าอีกไม่ต้องมาสั่งข้าพวกขอทานสุหวานหวานรู้สึกมีความสุขเมื่อมองไปยังฮวงอีฮวนที่กำลังนั่งเอามือกุมบั้นท้ายแท้จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มีหนามอยู่ตรงนี้หากแต่หนามนี้ถูกทำขึ้นมาเป็นพิเศษจากพวกหนูตัวเล็กๆซึ่งคมหนามถูกเคลือบเอาไว้ด้วยพริกไทยมันจึงจะทำให้นางรู้สึกแสบร้อนไปตลอดทาง แม่เจิ้นรู้สึกไม่ชอบใจกับคำว่าขอทานที่ฮวงอีฮวนลั่นวาจา อีกทั้งยังหงุดหงิดเข้าไปใหญ่เมื่อนึกถึงเสื้อผ้าอาภรณ์ที่นางและสุหวานหวานสวมใส่ ทว่านางก็ทำอะไรไม่ได้จึงได้แต่นั่งเงียบๆไปตลอดทาง การเดินทางในครั้งนี้ใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วยามจนกระทั่งพระอาทิตย์ส่งแสงสว่างจ้าเหนือหัว จึงมาถึงตัวเมืองเสียทีเมื่อถึงที่หมายสองแม่ลูกที่ก้าวลงจากเกวียน ก็เหลือบไปเห็นฮวงอีฮวนเพิ่มเงินให้กับคนบังคับเกวียนค่าเพิ่มให้เจ้า คนตระกูลฮวงกล้าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเพียงนี้เชียวหรือทั้งทั้งที่เงินของตระกูลฮวงก็ร่อยหรอเต็มที ใครรู้จริงๆว่านางจะเสแสร้งทำตัวฟุ้งเฟ้อไปได้ถึงเมื่อใดกัน หลี่ชื้อโทสายหัวยัดเงินคืนใส่มือฮวงอีฮวนแม่นางฮวงเจ้าเก็บมันไว้เถิด เจ้ารับไปเถอะลืมไปแล้วหรือว่ายังมีคนไม่จ่ายค่าโดยสารให้แก่เจ้า ข้ากำลังจ่ายแทนพวกเขาอยู่ฮวงอีฮวนปลายตามองไปสู่หวานหวาน เพราะกลัวอีกฝ่ายจะไม่รู้ว่าตนกำลังพูดถึงนาง สุหวานหวานเมื่อเห็นดังนั้นก็รู้สึกไม่พอใจพลันก็ได้ยินหลี่ฉือโทพูดขึ้นมาอย่างใจเย็นหากเป็นเช่นนั้นเจ้าคงต้องจ่ายเพิ่มอีก4 เหรียญทองแดง ว่าอย่างไรนะเงินแค่นี้ไม่พอหรอกหรือเดิมทีนางไม่ค่อยจะเต็มใจมอบเงินให้แก่ผู้ใดเท่าไรนักหากเงินเหลือไม่มากพอ นางจะหาของกินรสเลิศได้อย่างไรหญิงสาวรีบชักมือกลับแค่ให้ข้าจ่ายเงินแทนพวกนางก็แย่พอแล้วเหตุใดเจ้าถึงเรียกร้องจากข้าอีกทำไมไม่ไล่พวกนางไปตั้งแต่แรกที่แท้เจ้าก็แสร้งทำเป็นมีเงินหากไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นจะยังอวดรวยไปอยู่เพื่ออะไรกัน ช่างหน้าไม่อายเสียจริงๆสุหวานหวานบานด้วยเสียงเอื่อยเฉื่อย ก่อนที่นางจะยื่นเงินแก่หลี่ฉือโท6 เหรียญทองแดงทว่าอีกฝ่ายกลับปฏิเสธสายตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจและเห็นใจข้ารู้ว่าสถานการณ์ของเจ้าทั้งสองคนในตอนนี้ไม่ดีนัก ฉะนั้นแล้วจงเก็บมันไว้ใช้ก่อนเถอะคราวหน้าค่อยนำมาคืน หลังจากที่คนขับเกวียนตอบกลับมาเช่นนั้นสุหวานหวานก็พยักหน้ารับอย่างเข้าใจและเก็บเงินของตนกลับไปพวกข้าขอบคุณท่านมากในอนาคตหากข้าร่ำรวยข้าจะตอบแทนท่านอย่างแน่นอน หลี่ฉือโทขอตัวกลับก่อนด้านแม่เจิ้นที่กำลังสงสัยมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องปิ่นปักผม ว่าลูกสาวของนางรู้ได้อย่างไรว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นไหนจะเงินจำนวน6 เหรียญทองแดงอีก นี่นางไปเอามันมาจากที่ใดกันสุหวานหวานสังเกตเห็นว่าแม่ของตนกำลังมองมาที่นางด้วยความสงสัยท่านแม่กำลังสงสัยข้าอยู่ใช่หรือไม่ประการแรกเงิน6 เหรียญทองแดงข้าขุดเจอที่สวนเมื่อนานมาแล้ว เรื่องปิ่นปักผมข้าเพียงสับเปลี่ยนเรื่องไม่คาดคิดและนำมีดไปใส่แทนเรื่องก็เป็นเช่นนี้จริงหรือแม่เจิ้นก็ยังรู้สึกยากที่จะเชื่อทั้งหมดเป็นความจริงสุหวานหวานนำปิ่นปักผมออกมาจากห่อผ้าข้างตัวและมอบให้กับผู้เป็นแม่เพื่อพิสูจน์ให้นางเห็นว่าสิ่งที่พูดออกไปทั้งหมดมันเป็นความจริง จากนั้นหญิงสาวจึงเปิดห่อผ้าที่ห่อบางสิ่งเอาไว้และเตรียมยื่นให้แม่ของตนดู ท่านแม่ข้าว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ปิ่นนำไปแลกเงินข้ามีสิ่งของที่มีค่ามากกว่านั้นเหล่าหนูภูเขาได้บอกหญิงสาวไว้ว่าโสมนี้อยู่ที่บริเวณหลังภูเขาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นทวด ตอนนี้มันน่าจะมีอายุราวๆ 50-60 ปี ดังนั้นราคามันจึงสูงมาก แล้วของมีค่าที่เจ้าว่ามันคืออะไรกันล่ะ เดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นเองถ้าบอกท่านแม่ว่านางมีโสมอยู่กับตัวในตอนนี้แล้วล่ะก็ ท่านแม่คงจะตกใจจนซักถามนางไม่หยุดเป็นแน่ สุหวานหวานพาแม่เจิ้นเดินมายังร้านขายยาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ ร้านขายยาเหลินเฮอ เพื่อราคาที่ยุติธรรมและสมเหตุสมผล นางจึงตัดสินใจเอาโสมมาขายที่นี่ วันนี้คนเนืองแน่นอยู่เต็มหน้าร้านทำให้สุหวานหวานต้องเบียดเสียดตัวเองและแม่ของตนเข้ามาในร้านอย่างยากลำบากชายหนุ่มที่เฝ้าหน้าร้านเมื่อเห็นทั้งสองคนจึงพูดขึ้นอย่างขี้เกียจว่า ร้านของเราไม่มีบริการรักษาผู้ยากไร้พูดเสร็จเขาก็หาวอดออกมาอย่างเบื่อหน่ายท่าทางและคำพูดเหล่านั้นทำให้สุหวานหวานเกิดอาการโกรธเคืองและไม่พอใจเป็นอย่างมาก แม้ว่านางสองแม่ลูกแต่งตัวซอมซ่ออยากจนก็เถอะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกนางควรถูกปฏิบัติด้วยกิริยาไร้มารยาทเช่นนี้ ถึงจะยากดีมีจนเพียงแค่ไหนพวกเขาก็ต้องขายยาและให้คำปรึกษาแก่นางไม่ว่ามากหรือน้อย ด้วยความโมโหนางจึงเหวี่ยงห่อผ้าสีดำและวางมันลงบนโต๊ะหน้าอีกบทที่ 10เลิกเสแสร้งนี่มันของแท้ข้าต้องการนำของมาขายจะนำของมาขายหนำซ้ำยังมาเข้าพบเถ้าแก่ของข้าอีกเหลวไหลสิ้นดีไสหัวไปให้พ้นเจ้ากำลังทำให้ข้าเสียเวลาชายผู้นั้นไม่แม้แต่จะชำเลืองมองสิ่งของที่นางนำมาเสียด้วยซ้ำเขาผลักซูหวานหวานให้พ้นทางจนโสมบนห่อผ้ากระเด็นตกลงบนพื้น
ฝ่าย ไปเรียกเถ้าแก่ร้านมา คนอย่างเจ้าหรือขาย
และในตอนที่สิ่งนั้นตกลงบนพื้นก็ได้มีคนตาดีสังเกตเห็นแล้วโวยวายขึ้นมา เจ้าบอกว่าร้านคงจะไม่มีโสมเหลือแล้วแล้วสิ่งนี้มันคืออะไรกัน ข้ามีเงินและต้องการมันมาเร็วเข้ารีบตัดมันมาให้ข้าฮะโสมไหนเล่าโสม ชายหนุ่มมองไปยังห่อผ้าสีดำของสุหวานหวานที่มีโสมอยู่ด้วยแววตาเป็นประกาย จะ เจ้าโสมนี้เป็นของเจ้าใช่หรือไม่เจ้าขายมันในราคาเท่าใดโปรดบอกข้าร้านยาของเราต้องการมันมากๆเฮ้อสุหวานหวานถอนหายใจนางหยิบโสมขึ้นมาเก็บเอาไว้ในห่อผ้าดังเดิม ข้าว่าข้าไม่ขายมันแล้วดีกว่าข้าคิดไปเองว่าร้านยาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจะมีเมตตามากกว่านี้ แต่ไม่เลยกลายเป็นว่าคนที่นี่กลับดูถูกผู้อื่นเยี่ยงหมูเยี่ยงสุนัขสุหวานหวานหันหลังเดินแหวกฝูงชนออกไปหลบหน่อยหญิงสาวกล่าวเสียงเข้มแม่นางอย่าเพิ่งไป เจ้าตัดแบ่งขายให้ข้าสัก2 ชิ้นได้หรือไม่ข้าจะให้ท่าน2ไม่สี่20ตำลึงเงินไปเลย ชายที่โวยวายกับร้านขายยาเมื่อครู่ได้มาดึงตัวของหญิงสาวไว้ นางจึงยกคิ้วสูงมองไปยังชายผู้นั้น นางไม่ทราบถึงราคาของโสมทว่าการที่ชายคนนี้ได้เพิ่มราคาให้มันอย่างรวดเร็ว ราวกับกลัวว่านางจะวิ่งหนีหายไปไม่แบ่งขายโสมให้เขาเหตุผลนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าโสมเป็นของที่มีค่ามากทีเดียว ท่าทางลังเลของสุวรรณหวานทำให้ชายหนุ่มร้านขายยาที่ลอบมองสถานการณ์อยู่กลัวว่า อีกฝ่ายจะขายให้กับคนอื่นเขาจึงตัดสินใจพูดด้วยท่าทีสุภาพนอบน้อมต่างจากเมื่อครู่แม่นางท่านทราบหรือไม่ว่าโสมนั้นเป็นที่ต้องการสำหรับคนไข้มากมาย หากท่านขายให้ข้ามันจะเป็นเรื่องที่ดีมาก จริงๆแล้วสิ่งที่เขาพูดมามันก็ถูกต้องแต่นางยังรู้สึกแค้นใจอยู่เล็กน้อยที่เมื่อครู่อีกฝ่ายกล้าดูถูกนาง ดังนั้นก็อย่าหวังว่านางจะขายของสิ่งนี้ให้กับเขาเลยเหตุใดเจ้าจึงไม่คิดถึงตอนที่เจ้ามองข้าอย่างดูถูกดูแคลนเจ้าคิดว่าข้าเป็นพวกหัวอ่อนหรืออย่างไร ให้ตายเถอะ ข้าจะบอกอะไรเจ้าให้นะข้าพูดคำไหนคำนั้นหากบอกว่าไม่ขายข้าก็ไม่มีวันขายมันให้กับเจ้า เจ้า ชายหนุ่มหน้าแดงด้วยความโกรธเจ้าเหตุใดเจ้าถึงเป็นคนหยาบคายเช่นนี้ข้าพูดเพราะว่าข้ากำลังรีบแม่นางอย่างได้คิดมากไปเลย สุหวานหวานเหลือบไปเห็นหญิงสาวหน้าตางดงามคนหนึ่ง นางพยักหน้าลงนิดๆเพื่อเชื้อเชิญให้สุหวานหวานเดินเข้าไปหา พลันใดนั้นสุหวานหวานรู้ได้ทันทีเลยว่าตนไม่จำเป็นต้องง้อร้านขายยาเฮงซวยนี่อีก มันถึงเวลาที่จะบอกลาชายหนุ่มมารยาททรามคนนี้แล้วเก็บปากของเจ้าไว้หว่านล้อมคนอื่นเถอะ ข้าขอตัวหญิงสาวเชิดหน้าขึ้นสะบัดหน้าไปอีกทางและเดินออกไปอย่าง ไม่สนใจใยดีโดยไม่ลืมที่จะจูงมือผู้เป็นแม่ออกมาด้วย ซูหวานหวานแหวกผู้คนออกไปและเมินคำร้องขออ้อนวอนของชายหนุ่ม รอบตัวซูหวานหวานเต็มไปด้วยฝูงชนที่รายล้อมเพื่อขอซื้อโสมป่าจากหญิงสาว แม่นางจะโสมนั่นแบ่งขายให้ข้าได้ไหมข้าต้องการเพียงแค่ชิ้นหนึ่งเท่านั้น เพียงชิ้นเล็กๆเท่านั้นชิ้นบางๆก็ได้ ซูหวานหวานกระชับห่อผ้าไว้แน่นเพราะเกรงว่าคนพวกนี้จะมาทำร้ายแย่งโสมของนางไป ชายหนุ่มร้านขายยามองไปยังฝูงชนที่แห่เข้าไปรุมล้อมซูหวานหวานอย่างรู้สึกตื่นตระหนก เนื่องจากโสมเป็นของที่มีค่าและยังหายากมากๆอีกทั้งโสมยังเป็นสิ่งที่สามารถนำมาซึ่งกำไรมากมายให้กับร้านยาเขาจะไม่ยอมให้คนพวกนั้นได้โสมตัดหน้าร้านขายยาเหลินเฮอแห่งนี้ไปหรอก ชายหนุ่มร้านขายยาคิดไม่ตกและกังวลอย่างมาก เขาจะทำอย่างไรดีชายหนุ่มตัดสินใจวิ่งไปหาเฒ่าแก่เจ้าของร้านที่ไม่ได้มีท่าทีว่าจะสนใจเขาเลย ทว่าเมื่อเอ่ยปากเล่าเรื่องโสมของสุหวานหวานให้ฟัง เฒ่าแก่ก็รีบลุกขึ้นและวิ่งออกไปหน้าร้านพร้อมชายหนุ่มทันที แม่นางเจ้าให้ข้าดูโสมนั่นได้หรือไม่ ได้สิสุหวานหวานหันกลับไปมอง นางพิจารณาดูแล้วว่าเฒ่าแก่ร้านยาผู้นี้ดูเป็นมิตรมากกว่าลูกจ้างของเขาเป็นไหนๆหญิงสาวจึงตอบตกลงและยื่นโสมนั้นไปให้อีกฝ่ายดู เฒ่าแก่ได้พิจารณาโสมที่หญิงสาวอย่างถี่ถ้วนดวงตาของเขาลุกโชนด้วยความละโมบโลภมาก ทว่าท่าทางของเขาสงบนิ่งและเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งนี่มันไม่ใช่โสม ทุกคนมองหน้ากันอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินจะเป็นไปได้อย่างไรที่ของสิ่งนั้นไม่ใช่โสม เฒ่าแก่ร้านยาลูบเคราของตนเองด้วยท่าทีนิ่งเฉยไร้ความกังวลหรือร้อนรนตกใจ สิ่งนี้คือรากดอกลูกโป่งลักษณะของมันอาจจะดูคล้ายโสมแต่ไม่ใช่ เชื่อก็บ้าแล้วคิดว่าจะโกหกข้าได้งั้นหรือ นางอุตส่าห์คิดว่าเฒ่าแก่คนนี้จะแตกต่างจากชายหนุ่ม แต่ไม่คิดเลยว่าทั้งสองคนนี้จะมีนิสัยเหมือนเหมือนกัน สมแล้วที่เป็นนายจ้างและลูกจ้างกัน นิสัยแย่เหมือนกันไม่มีผิด ซูหวานหวานไม่พอใจกับคำโกหกของชายชรา นางหันหลังเดินออกไปแต่ก็ต้องสะดุดกับคำพูดหนึ่งที่เขากล่าวแม่นางถึงแม้ว่ารากดอกลูกโป่งนี้มันจะเป็นของธรรมดา แต่เพื่อเป็นการขอโทษข้าจะรับซื้อมันไว้ในราคาสูงแล้วกัน เจ้าคิดว่าอย่างไร ราคาสูงงั้นเหรอ แล้วมันเป็นเงินเท่าใดกัน สุหวานหวานเอ่ยถาม เถ้าแก่คนนี้พยายามกดราคาตั้งแต่การบอกว่าโสมนี้เป็นรากดอกลูกโป่งแล้ว ทั้งยังกล้าพูดว่าจะซื้อมันจากข้าด้วยราคาสูงอีก นี่มันกลเม็ดวิธีของนักต้มตุ๋นเลยไม่ใช่หรือไง ราวๆ1 ตำลึงเงิน ฮะ สุหวานหวานอึ้งกับคำพูดนั้นสุดยอดกลโกงเลยนะนั่นนางไม่ได้หูฝาดไปใช่หรือไม่ เถ้าแก่พูดด้วยสีหน้าจริงจังดูน่าเชื่อถือรากดอกลูกโป่งเป็นพันไม้ที่มีอายุมากและสามารถใช้เป็นยาได้เช่นกันแต่น่าเศร้าที่มูลค่าของมันไม่สูงนัก ข้าให้เจ้า1 ตำลึงก็นับว่าเป็นเงินที่สูงแล้ว ล้อกันเล่นหรือไง นี่อีกฝ่ายเป็นเถ้าแก่หรือว่าโจรกันแน่หากว่านางขายให้กับคนอื่นที่ต้องการโสมคนละชิ้น แค่เพียงชั่วครู่นางก็คงได้เงินมากกว่า500 ตำลึงเลยด้วยซ้ำคืนโสมข้ามาเถิดข้าไม่ต้องการขายมันแล้ว สุหวานหวานเอ่ยอย่างเหนื่อยใจ นางจับสังเกตได้ว่าเถ้าแก่ไม่อยากจะคืนส่งให้นางเท่าไรนัก ดังนั้นนางจึงรีบคว้าโสมกลับมาอย่างรวดเร็วและส่งยิ้มไปให้เถ้าแก่ร้านขายยา ตอนนี้ข้าก็ยังไม่รู้แน่ชัดหรอกว่าสิ่ง นี้คือโสมใช่หรือไม่ในเมื่อท่านบอกว่ามันไม่ใช่โสม เหตุใดจึงจะช่วยซื้อมันในราคาที่ต่ำเอ้ยสูงขนาดนี้ที่ท่านโกหกว่ามันเป็นเพียงแค่รากดอกลูกโป่ง ทั้งที่แท้จริงแล้วมันคือโสมแสดงว่าท่านคงคิดจะซื้อมันไปในราคาต่ำแล้วขายให้แก่ชาวบ้านราคาสูง เพื่อกำไรหลายพันตำลึงใช่หรือไม่ราวกับคำพูดของหญิงสาวแทงใจดำเถ้าแก่ผู้นั้นเข้าอย่างจังใบหน้าของเขาซีดเผือด เหงื่อผุดเต็มหน้าผากสุหวานหวานมองดูชายตรงหน้าด้วยแววตาสะใจ และรอฟังว่าอีกฝ่ายจะว่าอย่างไรต่อ แม่นางได้โปรดให้ข้าลองดูใหม่อีกรอบเถิดข้าจะให้ราคามากกว่า1 ตำลึง โปรดขายรากลูกโป่งนี้ให้ข้าด้วยเถิดเพื่อเห็นแก่ความพยายามในการขุดมันออกมาของเจ้า ผู้คนที่อยู่รอบข้างต่างรู้สึกเช่นเดียวกับสุหวานหวาน พวกเขาถอนหายใจกับคำพูดอันไร้เหตุผลของเถ้าแก่ผู้นี้จะเป็นไปได้อย่างไรที่รากดอกลูกโป่ง จะมีราคามากถึงขนาดที่เขาจะต้องร้องอ้อนวอนหญิงสาวเพื่อให้ได้มันมาครอบครอง พวกเขารู้ว่าเถ้าแก่ต้องมีสิ่งใดแอบแฝงอยู่เป็นแน่จึงพยายามหลอกให้สู้หวานหวานขายมัน เจ้าไม่เห็นเหรือว่าเจ้านี่ไม่ใช่รากดอกลูกโป่งแต่เป็นโสมจริงๆหญิงสาวพูดอย่างหมดความอดทนแม่นางเฒ่าแก่ผู้นี้เคยเป็นหมอมาก่อนเขาไม่มีวันที่จะโกหกท่านหรอกใช่แล้วแล้วร้านขายยาเหลินเฮอใหญ่โตและมีความน่าเชื่อถืออย่างมากเลยทีเดียวเสียงของคนในฝูงชนบางส่วนเอนเอียงไปทางเฒ่าแก่มิจฉาชีพ หญิงสาวขมวดคิ้วพอได้แล้วแล้วถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อข้าล่ะก็ทำไมไม่ลองเอารากดอกลูกโป่งนี้ไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ผ่านทางมาแถวนี้ดูแต่เอาเถอะอย่างไรก็ตามข้าไม่อยากจะทำให้โสมของข้ากลายเป็นรากดอกลูกโป่งราคาถูกหรอกเมื่อได้ยินเช่นนั้นทุกคนต่างมองหน้ากันอย่างทำตัวไม่ถูก ซูหวานหวานห่อโสมให้เรียบร้อยดังเดิมพร้อมชูมันขึ้นเพื่อพูดบางอย่าง ท่านพ่อค้าพ่อค้าท่านช่วยดูรากต้นลูกโป่งของข้าทีสิข้าว่ามันค่อนข้างใหญ่อยู่นะคงจะได้สักตำลึงหรือไม่ก็ครึ่งหนึ่งก็ยังดีท่านคิดว่าอย่างไร นางคิดว่าจะขายรากดอกลูกโป่งได้ถึง1 ตำลึงงั้นเหรอ รากดอกลูกโป่งนั้นมีค่าอย่างมากก็แค่20 เหรียญทองแดงเท่านั้นล่ะเฒ่าแก่ร้านขายยาคิดในใจโดยไม่ปริปากเอ่ยคำใดเขาไม่คิดว่าหญิงสาวตรงหน้าเขาจะโต้เขากลับเช่นนี้พ่อค้าที่สัญจรผ่านมาได้แต่ยืนงงที่ถูกลากเข้ามาในสถานการณ์อันแสนวุ่นวายนี้ส่วนชายหนุ่มร้านขายยาอีกแห่งก็มองเห็นสายตาแปลกๆของเฒ่าแก่ร้านจึงบอกกับสุหวานหวานว่า แม่นางเชิญเข้ามาในร้านของเราก่อนเถอะข้าจะดูมันเอง สุหวานหวานเบื่อหน่ายกับคำหลอกลวงของคนเหล่านี้เต็มทนนางจึงแสยยิ้มดึงผู้เป็นแม่ออกจากสถานการณ์ที่วุ่นวายเช่นนี้โดยไม่สนใจคนรอบข้างเลยแม้แต่น้อยหวานหวานทำไมเจ้าไม่ขายมันไปล่ะเขาจะให้เราถึง2 ตำลึงเงินเชียวนะ แม้ว่าเราจะนำปิ่นเงินไปจำนำก็ยังได้ไม่ถึงครึ่งตำลึงเลยนะลูกสุหวานหวานถอนหายใจด้วยความเหนื่อยใจไม่คิดเลยว่าท่านแม่จะคล้อยตามเฒ่าแก่มิจฉาชีพคนนั้นไปด้วย ท่านแม่นั่นคือโสมไม่ใช่ รากดอกลูกโป่งราคาของมันไม่มีทางน้อยไปกว่า2 ตำลึงแน่นอน สุหวานหวานพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เจ้าก็ได้ยินแล้วไม่ใช่หรือเท่าแก่ผู้นั้นเขาเป็นถึงหมอเลยนะเขาไม่โกหกเจ้าหรอกแม่เจิ้นรู้สึกสับสนและเหนื่อยมากเพราะตั้งแต่ขึ้นเกวียนมาก็มีเรื่องเกิดขึ้นไม่หยุดสุหวานหวานอยากจะบอกให้แม่ของตนได้เข้าใจอะไรมากกว่านี้ แต่ก่อนที่จะได้อธิบายอะไรให้แม่ของตนฟังจู่ๆก็มีชายชุดดำวิ่งเข้ามาฉกของในมือของนางไป